To strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man. Now I'm teaching the game, a veteran, better than.
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
อ้าวเฮียละ กดไม่ทันใช่ไหม คิดว่าจะมีคนขอปะหรือเปล่า
ถึงตามคุณเลือกแล้ว
กลัวกดไม่ทัน
หยาบ หยาบจัด
กดไม่ทัน ไหวปะเนี่ย
ไม่เป็นไรป่าไปเลยป่าไปเลยก็ได้เดี๋ยวผมไปออฟให้
ไหวปะป่า ไหวเอาอันเวียนเลยนะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ไหวปะ
ถึงตามคุณเลือกแล้ว
โอ้โหเฮียเล่นยังไงวะเนี่ย โอ้โหมึงดูฝั่งนู้นดิ โอ้โห ไหลยังไงวะเนี่ย จะไหววะ เทนดีกว่าเทน
อุ๊ย
ยี่ก็ขอไม่ทันไม่รู้จะเอาตัวอะไรวะนึกไม่ออก เหี้ยวาบไปทั้ง
เหลืออีกสิบวินาที
ไม่เป็นไรเนาะ <laughs> ไอ้เหี้ยกดปัด ไม่เป็นไรเนาะ <laughs> พี่เข้าใจ อย่างจูน พี่เข้าใจเฉย
เฮียจากโอเวอร์ลอดผมร่วงร่วงแล้วเริ่มร่วงยับแล้วพี่
อ่า แอมรถนะชาลอตอ่ะ
มาเลยพี่ไม่หวั่นไม่หวั่น
เฮ้ย เซตดี
ยังจะแพ้อีกเหรอตอนเนี้ยไม่แพ้หรอกถ้าแพ้สามตาติดก็เกินไป
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ๆคิวเลนออฟได้อยู่พี่โอ้ ไม่มาป่าแล้วย้ายมาป่าแล้ว
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
กูไปเลี้ยงแครี่แล้วกันนะ ทอนมันไม่ไหวอยู่คนเดียว
เอาเอาแค่แบบว่า ถ้าฆ่าได้ค่อยเข้านะ ถ้าฆ่าไม่ได้ก็ปล่อยเลยนะที่เลย
เหี้ยเหี้ยกูถ่ายกูคิดถูกคิดผิดเนี่ยเหี้ยถ่ายเข้ามานะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ ทำไมเคนมันไอเทนมันรีเลือดวะ คืออะไรอะ ใกล้ตายมันจะรีเหรอหรืออะไร
พาสซีฟมันพี่กับไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใกล้ตายเหรอ
ไอพลังแฝงต้นไม้อะพี่ที่มันเอามา
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เกาะพี่ใส่ไอเนี่ย เรียกอะไร โอ้ยเหี้ยแรง เนี่ย เห็น แม่งเจอคนเล่นเป็นมันเหนื่อยเลย เอลซุงเอสุ กูเหนื่อย ยังไม่ทันไปช่วย ไอ้นี่เลย ยังไม่ทันช่วยช่วยทอนเลยกูโดนก่อนละ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ใจเย็นใจเย็น ต้นเกมเนี่ยสิ่งสำคัญเลยพี่ถ้าเราพลาดก็คือเละเนียนเลทอะ
เอ็นโซป่าเว้ยไม่เท่าไหร่มันไม่ได้โหดเท่าโรมกูว่า ไม่โหดเท่าโรม เฮีย บันไลละบันไลละ เรียบร้อยทีเล่นกูแตกวะเนี่ย
ไหวปะน่ะ
ถอยออก
ชีวิตตาย
ถอยปะ อุ้ยเฮียเอสุไอสัตว์
Enemy double kill.
โทษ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  ไปไม่ทันไหม สวย
An enemy has been defeated.
ตอนเป็นอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวปั้นทอนกัน ไหวไหวไหวเลดเกมยิงหน้าสั่นหมดอะ
มังกรได้นะมังกรได้นะไหนผมก็ขึ้นมาบนละ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
พี่เล่นอยู่ล่างเลย เอาแค่นี้เราเอาเองอะ
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
โหยสัตว์มันเอาสุดยันป้อมในอะ เฮีย
Slayer has been defeated. Dragon has been defeated.
ขอโทษว่ะเฮียไม่ทันว่ะ
แสงจะนำทางแก่พวกเรา
อืม เดี๋ยวนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไทยไทยไทย
เล่นดูอีกตัวเล่นออกไป
ช่วยดู เหตุ
ยิงกูไปดิ
ลิเลียเจ็บพี่ลิเลียน่าจะต้องวางไม่น่าจะเติมหมดได้
เฮ้ยเฮีย เอนโซไอ้สัตว์ เฮียอะไรเอนโซ
ป้อมเลน Dark ของเรา
มึงจับกูดีมึงจับกูดี เฮียอะไร มึงจะตาย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮียดูอินเอาสุดนะเอาสุดมันเอาเซนป้อมนะเอายันในป้อมมา โอ้โหยับกูบอกเลย หยาบ ตัวเราแพ้ทางเยอะนะ ต้องเล่นเป็นทีม
ใช่พี่ต้องต้องห้ามพลาดเลยตอน
เอ้ยสวยกำลังต้องซ้อนนะต้องซ้อนคิวเรน
ผมก็
ต้องซ้อนดีๆเลยทีมเราเข้าแรกๆออกไม่งั้นนะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ซ้อนไม่ดีจบแล้ว
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
บอกนะว่าหมดเลย
นี่ไงสัตว์โดนกูไป
มังกรของเราถูกโจมตี
นี่ไง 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 นี่
Enemy has been defeated.
ไหลหมดนะ
An ally has been defeated.
โอ้ยเฮียไม่ตายสวยเนี่ยได้
Double kill.
ยินไอ้เฮียใจเย็น สัตว์กู execute
Enemy double kill.
กูไม่ได้ execute มาสัตว์มันโดนกูแล้ว กี่ดาวแล้วเนี่ย พี่
ได้ล่าง
Your team has destroyed a tower.
กี่ดาวอะไรน้องยังอยู่คอมอยู่เลย คอมสามอ่ะเฮียล่วงมาคอมสามอ่ะ ล่วงยับเลยดูสกอร์ดิ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
จากคอมสองลงมาคอมสามแพ้ยับ มันเอาสุดเฮียอาดูอินเอาสุดจัด
Your tower has been destroyed. Enemy onslaught.
มันเอากูสุด โอ้เฮีย กูก็ไม่รู้จะกันยังไงเพื่อน คอม คอมสามกี่ดาวพี่ไม่รู้อ่ะ ย้อนดูเอา เดี๋ยวพี่ก็จะลงละตีสอง ไม่เกิน เหนื่อยปวดหัว เฮ้ย ต้องต้องเล่นปะ
รวมตัว
ที่ไม่มีล้างว่ะ
แสงจะนำทางแก่พวกเรา
สิบหกวิ เฮียไม่มี ไอ้สัส
เกียรติยศแด่ราชาที่แท้จริง
ไหวปะน่ะโอ้โห กำลังไป มันมีดูดเลือดในเหี้ยประเด็นอะ
Enemy bloodbath.
execute ด้วยเหี้ย
ข้าจะไม่มีวันถอย
เฮ้ย
Dragon has been defeated.
โจมตี
โหเยอะจัดถอยเลยยาวเลย
ถอยป้อมเลน Dark ของเราถูก
An enemy has been
สวย
โจมตี
defeated.
ตอนจะบอก
Your tower has been destroyed.
เหี้ยมันเอากูสุดว่ะ ไม่ได้แค่นี้หรอก ไม่ไหว เยอะจัด
An enemy has been defeated.
สวย ทอนเก็บงานทอนเก็บงานอะ
Enemy dominating.
เสียกลางวะน่ะ
Shut down.
ทันอยู่ทันอยู่
ข้าจะสู้เพื่อสิ่งดีงามทั้งหมด
เปลี่ยนมาไลฟ์ตอนทุ่มหนึ่งขึ้นผมแบกพี่ได้ยันคอนวันเดียว ไม่ต้องแบกหรอกน้องเดี๋ยวพี่ขอเผชิญชะตากรรมก่อนพี่อยากจะรู้เหมือนกันซีซั่นนี้จะ จะขึ้นไหม จะหนัก
Your team has destroyed a tower.
ไม่เป็นไรไม่ดี
แก่พวกเรา
มาดิ อย่าหวั่นไหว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 
ดาร์กได้นะ เชื่อทันปะวะ
ได้ไป มันเห็นทันมันเห็นลายเดินเราแล้ว อาดูแม่งป่วนจัดอะไม่ได้เอาง่าย มันล้านนะมันล้านนะ
จะหมดเวลาก่อนแล้วนะ
สวย มามามา รวมเลย
รวมตัว ช่วยดู
พี่อะไรอุ้ยจะตายฮะเดี๋ยวสู้จะตายฮะสตันอยู่
Enemy has been defeated.
ไหวป่ะไหวป่ะพี่ตามอยู่
ได้เอาได้เอาได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สวย กูถ่ายแม่งออกแค่นั้นแหละ
An enemy has been defeated.
ตัวเดียวก็คุ้ม ตีป้อมตีป้อม
ชัยชนะอยู่แค่เอื้อม
อะไร มาดิกูสับใส่หน้ามาดิ
Destroyed a tower.
อะไร ถอยกูถอยแล้ว
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ถอยยาวถอยยาว เชื่อดูอินแม่งโคตรตื้อเลยสัตว์เหมือนกูเนี่ยเหมือนกูเลยเล่นกวนส้นตีนเนี่ยเอ้าเอ้ยอย่าพามาดิ อุ้ยเกือบ
ได้บน
ดีนะกูวับทัน
Has destroyed a tower.
ข้าจะไม่มีวันถอย
เพื่อนแม่งล่อมาหากู พี่เจอกรรม รีแรงแล้วพี่ได้เวลาพี่เฉิดแล้ว อะไรวะ พี่เจอกันมาอะไรวะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
งง พี่อะไรสัตว์อย่าเปรี้ยวให้มากเข้าใจปะเข้าใจไหมพี่ถาม ฝั่งมึงอย่าเปรี้ยวให้มากเอามังกรนะ
ดาร์กดีกว่าพี่ดาร์กดีกว่าดาร์กดีกว่า
มาก่อนมังกรก่อนได้ให้มาไปทน เอาแม่งหมดอะ โดนโดนรับเออคือ เยอะจัด โอ้โหเฮีย ไหวปะเนี่ยไม่ไหววะมันมาเยอะเลยพี่ตายแล้ว
ใช่
ตอนนี้ทีมเราเล่นดีกว่าเหรอวะ พี่เจอมาจะดิ มันพิมพ์ว่าอะไรวะ พี่เจอกันมาจะรีแรงแล้วพี่จะได้เวลาเฉิดฉายแล้ว เฉิดยังไงเชิดเชิดแล้ว เฉิดเฉิด ต้องใจเย็นไว้โอ้โหเรียบร้อย
An ally has been defeated.
พี่แม่งตายพี่ตายก่อนเลยจังหวะ กำลังไปกำลังไป มันเอาสุดนั่นน่ะไอ้เหี้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เหี้ยต้องต้องพลพรรคเพื่อเพื่อทอนเลยตาเนี้ย ทอนได้ให้ทอนได้ยิงอ่ะกูบอกเลยหวานเจี๊ยบ เหี้ยอะไร เอาดิเอาดิยกเลยยกเลยเออยกเลย โอ้ยเหี้ยกูตาย กูให้มึงยกเลย ไอ้เหี้ย สวย
เลนกลางของเราถูกโจมตี
ทอนโหดทอนตอนนี้ทอนทอนจะแบกเองบอกเลย ต้องเปิดแมปยับเลย ลิปโป้ก็ดูดเลือดไอ้เหี้ย ไหววะ พี่บอกพี่ขอเจอชะตากรรมพี่ก่อนไงผมเลยบอกพี่เจอมาจนจะรีแรงแล้วพี่ยัง วนอยู่ <laughs> เลย ผมเลยจะพาพี่ออกจากมาจากดาววน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
<laughs> กี่วันกี่วัน กี่วันดะรีวะเฮียเฮ้ยใจเย็นดิน้อง มันจะหนักขนาดนั้นวะพี่เอาแม่งดิ นี่สัตว์โดนกูดาเมจกู หน้าสั่นเลยดิเฮีย ดักไป
ดัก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 
เออนี่นี่ไอ้เฮียนี่มันหลายเทือแล้วไอ้สัตว์ ไอ้เอลสู พี่โซนอยู่ มันหลายเทือแล้ว เฮียอะไรเอลสูมาดิ สวย มันหลายเทือแล้วเอ้ยเอโซ
ต้องดันล่าง
เอาแม่งดิเอาแม่งดิเออสวย เอ้ย
An enemy has been defeated.
เฮียอะไร เฮียอะไรสัตว์ ล่าง เฮียอะไรตายเลย
An ally has been defeated.
เอนโซเอนโซเอาแม่งดิเอาแม่งมันมั่วแล้วพี่จะตาย พี่จะตายพี่จะตายถอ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 ย ถอยถอยสวย เออ สวย ไม่มีคลิปเลยวะน้อง
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
กูสับอี บนเนี่ยเออ สวย ของแท้ได้ได้ใกล้บนนะจริงอ่ะ เอาบนเอาบน อย่าอะไรสัตว์ไปดิไปไหนก็ไปเออ ที่เจอมาสองเดือนแล้วผมท้อแทน <laughs> เอ้ยมันเป็นการฝึกฝนไหมน้อง
Your team has destroyed a tower.
มันเป็นการฝึกฝนนะเพราะพี่ไม่ได้มาหลายเดือนอะ พี่ก็ต้องอย่างนี้แหละ ธรรมดา คืออะไรเอสูเอสูเอสูโดนสตันอยู่
ผมรีผมรีผมรี
พี่ตายพี่ตายนะเอาเอาตายเนี่ยสวย มันเอาพี่มันเอาพี่พี่ตาย เดี๋ยวผมจะพาเข้าบูทั้งไลฟ์เลยว่าถ้าว่างวันไหน เข้าบูคืออะไรวะ คืออะไรวะเข้าบู คืออะไรวะเข้าบู อ๋อ <laughs> กีล่า เข้าบู <laughs> อย่างฮาเหี้ยเข้าบูอีกเดียว
หมดนั้นน่ะหมดนั้นน่ะหมดนั้นน่ะ
เอาเหี้ยมันอะไรละ
โอ้หาย
หมดตี ของ ของเริ่มมา เอ๊ะ
An ally
ไอ้ออกสลิกสติงได้วะคิวเดนมัน มันเพิ่มอะไรวะความเร็วเหรอ ล้างซีกันกันซีซีเพิ่มเหรอหรืออะไรซีซีเยอะใช่ปะหรือไง ไม่ค่อยเห็นคนออก โดนยับเลยวะน้อง แป๊บนึง
อืม
จดจำผมในนามเข้าบูก็พอ ยับเลย ฟาร์มฟาร์มฟาร์มก่อน ของมีมันต้องมา หรือว่าของผิดวะเซตของผิดปะน่ะ ทำไมมันมาเป็นชี้วะ <laughs> พี่งง ไอ้เหี้ยอู้อย่างเยอะ
ดีนะพี่
สตันสี่ ได้แค่นี้จริงน้อง ทอนทอนทอนยิงอยู่ทอนยิงอยู่ โอ้ไม่ไหววะ สวย ต้องกันทอนอ่ะอุ้ยทันทอนฟรีทอนฟรีจัด
อุ้ย
เยริโป้มา โอ้โห ต้องล้วงต้องลงเอลสูให้ได้อ่ะเหี้ยมันตอด ไม่งั้นมีทางเดียวเอาแผงหน้ามาให้ตายก่อนนะแล้วค่อยโถมด้วยเอลสู เรียบร้อยเพื่อนกู นี่ไงโดนทอนยิงกูหน้าสั่นไปเลย ทอนกูแรงจัดตอนเนี้ย มาถึงเลทตอนนี้ได้คือสุดแล้วทอนคือเกิดแล้ว
ป้อมในของเราถูกโจมตี
รู้มือ ไหวอยู่ไหวอยู่
ต้องดาร์กนะพี่
ไหวอยู่ <coughs> ไฟใหญ่แล้วไหว
ต้องดาร์กต้องดาร์กต้องดาร์ก
ไปไปไป อย่าไปวันอย่าไปวัน ไหวไหวไหว เดี๋ยวพี่เชิญเอง น้อง
โดนให้หน่อยพี่โดนให้หน่อย
ได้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  อยู่กลางสองเอ้ยล่างล่างหนึ่ง ไหวอยู่ไหวอยู่ สวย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 มาหน่อย
ออกก่อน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 
มาหน่อยมาหน่อย
ออกก่อนได้ไหมพี่ออกก่อนออกก่อน
ได้ได้ได้เอาเอาเอา สวย แล้วกูวิ่งผ่านบัฟฆ่าเลยวะบัฟแม่งกัดเลย เหี้ยอะไร
อุ้ย
อย่ามั่วอย่ามั่วขอร้องชนนี่ไงหน้าสั่นไปทีนึงยังไง ยังไงยังไง กันอยู่สวย เอาเอสูเอสูเอสูมาจะซูมเดี๋ยวก่อนไม่มีฟิก ไหวไหมไหวไหม เราอย่าแยกไฟกันเลย แยกไฟเสียเปรียบ ต้องให้ทอนได้ยิงอ่ะ คนติดขู่เยอะ อือหน้าสั่นไปทีนึง เหี้ยอะไรกูตายอุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงโดนอะไรวะ ฮะกูงง โดนอะไรวะ อันตีเหรอวะ เอ้ยเอาวะ โถมโถมเลยโถมเลยเอาแม่งสุด เดี๋ยวพี่ถ่ายป้อมถ่ายถ่ายป้อมพี่ถ่ายคลิปเฮ้ยไหวปะเนี่ย
โอ้โฮ เมโซไม่ตายพี่
มามามา มาเลย จบเลยจบเลยไม่ต้องสนใจแม่ง
ได้ จบได้ จบได้
กันป้อมกันคลิป ตีป้อมตีป้อม ตีป้อมตีป้อมสวยสวยสวยเออสวยน้อง สุดยอด อันนี้คือ for team เว้ยทีมเราอาจจะตัวอาจจะเสียเปรียบ แต่เราชนะเว้ย ของจริงของจริงตอนนี้ เฮ้ย มาว่ะ เฮีย ไปเดียวเท่านั้น อันนี้ชนะแน่นอนมั้ง <laughs> มีคำว่ามั้งไง โคตรมีความหวังอะคำว่ามั้งอะ ไม่เอามีมั้งดิน้องต้องมั่นใจพี่ดิวะน้องเออมั่นใจทีมพี่ดิ เออเทนเอาอะ เชี่ยเทนกูมาว่ะเหรียญทองด้วย เนี่ย ถึงเลท
อา พี่ ผมได้อีกตา
ทอนไหว
ผมได้อีกตา
จริง